เดินทางมาถึงนะครับเกมวีคที่สิบสองคู่ระหว่าง Watford เปิดบ้านแล้วกันมาเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะเราไปดูกันหน่อยครับว่าฟอร์มช่วง ห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับอย่าง Watford ในห้าเกมหลังสุดในย่ำแย่เลยครับนะ ชนะแค่หนึ่งแพ้ถึงสี่นะครับเริ่มมาที่ในเกม week ที่เจ็ดนั้นแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง นะครับนะแพ้ให้ลีด ศูนย์หนึ่ง เกม week ที่แปดแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ห้า เกม week ที่เก้าชนะ เอเวอร์ตัน ห้าสอง เกม week ที่สิบแพ้เซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง และล่าสุดเกม week ที่สิบเอ็ดแพ้ให้กับอาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง ครับส่วนทางฝั่งของแมนยูก็ไม่ค่อยดีเลยครับช่วงนี้นะครับก็มีกระแส ออกมาเป็นระยะนะครับว่า โอเล่เอากับอีกกระแสหนึ่งคือ save โอเล่นะครับนะครับเรากลุ่มเพื่อนโอเล่นะครับอยากให้โอเล่โซชาอยู่ต่อก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับนะก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าอย่างไงครับบูบก็วนลูปนรกนะครับชนะชนะแล้วก็แพ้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 แล้วกลับมาชนะแพ้นะครับช่วงห้าเกมหลังสุดก็อย่างที่เห็นครับนะชนะแค่หนึ่งแพ้สามแล้วก็เสมอหนึ่งโดยเริ่มมาที่เกม week ที่เจ็ดนั้นเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง เกม week ที่แปดแพ้เลสเตอร์ สองสี่ เกม week ที่เก้าแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ห้า เกม week ที่สิบชนะสเปอร์ สามศูนย์ เกม week ที่สิบเอ็ดแพ้แมนซิตี้ ศูนย์สอง ครับส่วน ห้าเกมนะครับมาดูกันต่อที่สามฤดูกาลล่าสุดของทั้งคู่นะครับว่าโคจรมาเจอกันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูทางฝั่งของ เจ้าบ้านอย่าง Watford ครับช่วงนี้อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับส่วนทางแมนยูก็ ยังอยู่อันดับหกนะครับของตารางคะแนนส่วนบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเปิดตัวเลขมานะครับให้แมนยูที่ หนึ่งจุดห้าสี่ ส่วนทางฝั่งของ Watford นั้น หก จุดสามห้า ก็แน่นอนครับนะเหมือนกับว่าขาดลอยไปทางแมนยูเลยนะครับนะตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ Watford ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ข้อดีอย่างเดียวก็คือนะครับได้เล่นในบ้านนะครับแต่ว่าคิดว่า ไม่รู้ว่าจะต้านทานนะครับนะ แมนยูได้หรือไม่นะครับช่วงนี้ นะช่วงนี้ก็เพิ่งแพ้แมนซิตี้มาด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ วนลูปครับนะแมนยูก็ต้องรอกันต่อไปครับก็ต้องเชียร์กันต่อไปเราไปดูกันหน่อยครับว่าเออ อ่ามีคาดการณ์ออกมาแล้วรายชื่อนะครับนะชุดที่ว่าจะลงเจอกับเจอกับ Watford นะครับไม่รู้ว่าอย่างไรนะครับแต่ว่าเอานี่ฮะ อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าลุคชอเจ็บอ่ะไปดูกันหน่อยครับว่าในช่วงอ่ะผมขอดูหน่อย นะครับนะซึ่งอาจจะตรงกับใจผมอยู่เหมือนกัน นะครับนะอ่ะแน่นอนฮะเราไปดูกันหน่อยครับช่วงสามฤดูกาลหลังสุดของคู่นี้โคจรมาเจอกันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็มี เอฟ เอ คัพหนึ่งครั้งนะครับสามฤดูกาลหลังสุด ย้อนกลับไปที่ฤดูกาลเอ่อหนึ่งฤดูกาล สองฤดูกาลสามฤดูกาลฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะครับนะ สิบเจ็ด สิบแปด Watford เกมแรกนะครับ Watford แพ้คาบ้านให้กับแมนยู สองสี่ เกมที่สองของฤดูกาลนะครับแมนยูชนะ Watford ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับนะ Watford แพ้คาบ้านให้กับแมนยู หนึ่งสอง เกมที่สองของฤดูกาลแมนยูก็ชนะ Watford ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เกมแรกนะครับนะพลิกล็อกแมนยูแพ้ให้กับ Watford สองศูนย์ เกมที่สองนะครับของฤดูกาลแมนยูนะครับเปิดบ้านล้างแค้น Watford ไปได้ สามศูนย์ นะครับแล้วก็ ในปี สองพัน นะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็ฤดูกาลที่แล้วก็โคจรมาเจอกันในฟุตบอล เอฟ เอ คัพผมปรากฏว่านะครับใน เอฟ เอ คัพแมนยูชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับเราไปดูกันต่อในผลงานของผู้จัดการทีมนะครับตอนนี้ ผู้จัดการทีมนะโซชาแล้วก็ทางฝั่งของ Watford นะครับนะเอ่อผมนึกชื่อไม่ออกขออนุญาตแปลหน่อย เอ่ออ่ะลาดิเอลี่นะครับนะลาลิลานิ ลานิเอลี่นะครับนะผู้จัดทีมคนใหม่ของ Watford ก็คุมทีมมาประมาณสามเกมแล้วนะครับนะเคยคุมทีมเจอแมนยูทั้งหมดสิบหกครั้งผลงานออกมาชนะขั้นสองเสมอหกแพ้ถึงแปดครับส่วนโชชานะครับส่วนทางฝั่งของโอเลคุน่าโซชานะครับนะเคยเจอ Watford ทั้งหมดสี่ครั้งสามารถเอาชนะได้สามแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งส่วนการโคจรมาเจอกันของทั้งคู่ระหว่างลานี่เอลี่นะครับกับโซชานั้นเคยเจอกันครั้งเดียวผลปรากฏว่าโซชาสามารถเอาชนะไปได้ครับส่วนนักเตะที่ชอบยิงประตูทีมตรงข้ามที่ยังเล่นอยู่นะครับนะก็มีมาซือยาวครับนะยิง Watford ได้ถึงสี่ประตู ทอยทอยดินี่เลิกเล่นไปแล้วนะครับลูนี่เลิกเล่นไปแล้วนะครับก็เหลือแต่มาซือยาวครับซึ่งอย่างที่ทราบครับมาซือยาวช่วงนี้ก็นะไม่ได้เป็นที่ไว้วางใจของ ของโซชาตำแหน่งกองหน้าเพราะว่ามีทั้งโรนัลโดนะครับที่น่าจะยึดตัวจริงนะครับแล้วก็มาดูกันหน่อยฮะถ้าผมจะเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะจากสองทีมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น แมนยูหรือ Watford นะครับนะนักเตะคนไหนที่น่าสนใจเลือกใช้บริการนะครับเราลองพิจารณากันดูครับเริ่มกันที่ทั้งฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนเลยอย่าง Watford ครับแน่นอนผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็ต้องยกให้กับฟอสเตอร์ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ครับก็เป็นกองหลัง ถือว่าเป็นราคาถูกที่สุดที่การันตีลงสนามครับฟอสเตอร์แต่ก็อย่างที่ทราบครับ Watford ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ติดอันดับต้นๆในการเสียประตูครับฤดูกาลนี้ Watford นั้นนะครับผม ยังไม่มี clean sheet เลยนะครับนะฟอสเตอร์นั้นลงเฝ้าเสาตั้งแต่เกมที่ห้าเป็นต้นมานะครับผลงานส่วนตัวก็ยังไม่มี clean sheet แต่ว่ามีหนึ่งเซฟ จุดโทษนะครับนะเกมที่แพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับรู้สึกว่าจะทำให้ผิดจะเซฟจุดโทษโอบาเมยองได้นะครับนะกับเบนฟอสเตอร์ครับราคาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับส่วนในตำแหน่งกองหลัง ในตำแหน่งกองหลังนะครับก็ต้องคงไล่เรียงไปตามรายชื่อตามผลงานคะแนนเลยครับนะตามผลงานคะแนนเลย สี่จุดสี่ สี่จุดสี่ แล้วก็ สี่จุดสาม นะครับเริ่มกันที่คนแรกฮะนักเตะในตำแหน่ง กองหลัง สี่จุดสาม นะครับนะเป็นนักเตะที่ ผมไม่ค่อยทราบข้อมูลของ Watford เท่าไหร่เลยบอกบอกเลยครับนะแล้วก็จากสถิติเกมล่าสุดได้ลงเป็นสนามเป็นตัวจริงครับนะก็ไม่รู้ว่ายังไงครับนะเพราะ Watford ช่วงนี้เนี่ย ไม่ค่อยน่าเลือกเพราะว่าอย่างที่ทราบครับ เกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะก็ยังเสียประตูอยู่เป็นเนืองๆนิดเป็นเนืองๆนะครับดังนั้นก็เนี่ยฮะแก๊งนี้ครับตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับนะขอดูชื่อหน่อยผมยังจำชื่อไม่ได้นะครับนะต้องพูดบ่อยๆฟังบ่อยๆเดี๋ยวคงจะจำได้นะครับนะ เอกองนะครับนะนักเตะในตำแหน่งกองหลังราคา สี่จุดสี่ นะครับก็ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกมวีคที่หนึ่งนะครับนะก็ส่วนผลงานส่วนตัวก็ยังไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์ไม่มี clean sheet ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าข้อดีอย่างอย่างเดียวคือราคา สี่จุดสี่ แล้วก็น่าจะการันตีลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหลังของ Watford ครับตัวต่อไปครับนักเตะในตำแหน่งกองหลังเช่นเดียวกันของ Watford นะครับนะ แคทคาร์ดครับราคา สี่จุดสี่ ผลงานส่วนตัวก็ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับหลักๆถือว่าเป็นตัวหลักของทีมฮะผลงานส่วนตัวก็มีแล้วหนึ่งแอสซิสต์นะครับแต่ว่าไม่มีทำประตูหรือ clean sheet เลยนะครับราคา สี่จุดสี่ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับนะราคา สี่จุดสาม ผมขอดูชื่อหน่อย นะครับนะโอ้โหนี่ฮะ เฟมิ อ่า เฟเมนิอาฟาวนะครับออกเสียงผิดขออภัยนะครับราคา สี่จุดสาม ครับข้อดีหนึ่งอย่างเลยคือถูกครับ สี่จุดสาม นะ โรสนี่ก็เป็นกองหลังที่ Watford เซ็นเข้ามาครับก็ถือว่า รักคนไหนชอบคนไหนดูได้เลยดังนั้นผมขอไปดูรายชื่อชุดที่แล้วดีกว่าครับนะจะได้ไม่มั่วนะครับนะแต่ว่าถามว่าผมจิ้มมั่วก็ถือว่า ไม่รู้จะเลือกใครจริงๆครับ Watford ดังนั้นก็ต้องคงอ้างอิงจากรายชื่อนะครับนักเตะจากเกมวิที่แล้วนี่ฮะเกมที่แพ้กับอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับรายชื่อ นะครับนะดังนั้นก็ต้องอ้างอิงจากนี้แหละฮะนะครับนี่ครับแก๊งกองหลัง นี่ฮะที่ Watford ใช้ลงสนามในเกม วีที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับนะ วีสิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็เนี่ยครับตามนี้เลยครับนะโรสอ่าดังนั้นโรสในตำแหน่งแบ็กซ้ายอ่าแบ็กขวาก็ตามนี้เลยครับนะก็เลือกเอาตามนี้เลยฮะนะถามว่า Watford น่าเลือกไหมเกมนี้ Watford เจอแมนยูด้วยครับดังนั้นก็แต่เพื่อนๆคนไหนอยากกระฉีกนะอย่างที่บอกครับบางทีเราก็ต้องคิดต่างนะครับนะ ดังนั้นก็มีโรสติดโอโรสยิ่งดีเลยครับราคา สี่จุดสอง เท่านั้น นะครับนะโรส สี่จุดสอง ดังนั้นข้าวนี้ออกไปเอาโรสดีกว่าถูกกว่า สี่จุดสอง นะเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยครับนะก็หวังคะแนนนอกจาก clean sheet อาจจะมี assist แต่ก็เห็นโรสตอนที่เล่นกับลิเวอร์พูลครับโดนซาร่าเผาเครื่องเละเลยครับแต่ก็นะครับนะ สี่จุดสอง เท่านั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้แมนยูช่วงนี้ก็ถือว่าก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ว่าดีที่สุดเหมือนกันนะครับผมส่วนตำแหน่งกองรุก ของ Watford โอ้โหนะครับขึ้นแดงกันละนาวครับนะดังนั้นตัวที่ขึ้นแดงๆเพื่อนอย่าหลงเลือกเข้าสู่ทีมนะครับไปดูกันต่อฮะ ยืนหนึ่งครับนะก็คงต้องยกให้แก๊งนี้ครับนะตำแหน่งตัวรุกเนี่ยน่าเลือกกว่านะครับนะน่าเลือกกว่าตำแหน่งตัวรับครับนะยืนหนึ่งก็คงต้องยกให้กับโจโชคิงครับ ราคา ห้าจุดหก กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมในชั่วโมงนี้ครับนะผลงานส่วนตัวฤดูกาลนี้ก็ยิงไปแล้วสามประตูแล้วแต่ว่าสามประตูเนี่ยมาจากเกมที่ถล่มเอเวอร์ตันไป ห้าสอง นะครับนอกนั้นก็ยังไม่ยิงเลยนะครับแต่ก็มีอีกสามแอสซิสต์แต่ว่าถ้านึกถึงกองหน้าของ Watford ช่วงนี้ก็ต้องยกให้กับโจชัวคิงแหละครับนะตัวต่อไปครับอิดไมล่าซา นะครับนะเป็น ตัวความหวังในตำแหน่งตัวรุกอีกหนึ่งตัวครับที่นึกถึง Watford ก็ต้องนึกถึงเขาผู้นี้ครับอิดไมล่าซาราคา หกจุดศูนย์ ครับก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกม week ที่หนึ่งนะครับนะผลงานส่วนตัวทำไปแล้วสี่ประตูครับกับอิดไมล่าซาและตัวต่อไปนะครับนะตัวต่อไปนักเตะตำแหน่งตัวรุกในตำแหน่งกองหน้าครับเดนนิสครับราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดสอง เท่านั้นนะครับนะก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดการทีมทั้งเก่าและใหม่ลาลี่เอลี่ก็ใช้โอกาสลงสนามอยู่เป็นหนึ่งหนึ่งครับเกมล่าสุดที่เจออาร์เซนอลก็ลงเป็นตัวจริงถึงเจ็ดสิบสามนาทีเกมวิที่สิบที่หายไปรู้สึกว่าจะใช้โทษแบนนะครับนะสะสมใบเหลืองหรือยังไงครับเนี่ยห้าใบเหลืองจริงๆด้วยครับนะดังนั้นเดนิสก็เป็นกองหน้าราคาถูกอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับในตำแหน่งตัวรุกของ Watford ผลงานส่วนตัวทำไปแล้วสามประตูสามแอสซิสต์ครับกับเดนิสครับและนี่ก็คือนักเตะในตำแหน่ง ตัวรุกและตัวรับที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมของทีม Watford เจ้าบ้านครับผมไปดูผู้มาเยือนอย่างแมนยูกันบ้างครับนะแมนยูช่วงนี้ก็ นะก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับแฟนๆผีแดงก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเอายังไงครับยังจะเชื่อใจ ใช้ โซชาต่อไปหรือว่าจะต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมกันแล้วนะครับนะแต่ถ้าถามผมผมคิดว่า โซชาก็คงน่าจะได้แค่นี้ครับนะ ก็คงน่าจะได้แค่นี้ฮะแผนและแท็กติกก็คือน่าจะได้ประมาณนี้จริงๆคงต้อง ต้องลองหานะครับนะกุนซือคนใหม่ๆไปนะครับสุดท้ายก็พลาดคอนเต้ไปก็ นะทำยังไงได้ครับก็คงต้องเชียร์กันต่อไปดังนั้นเริ่มมาที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเบอร์หนึ่งมือหนึ่งของทีมนะครับนะอย่างดาวิด เดเคอา ราคา ห้าจุดศูนย์ ครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลก็มือหนึ่งของทีมตลอดครับลงตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ผลงานส่วนตัวนะครับเก็บไปแล้วสอง clean sheet นะครับกับหนึ่งเซฟจุดโทษนะครับนะสอง clean sheet กับหนึ่งเซฟจุดโทษครับกับดาวิด เดเคอา กองหลังนะครับที่ต้องติดตามเลยฮะก็คือลุคชอเนี่ยคิดว่ามีโอกาสลงสนาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็คงต้องเลี่ยงได้คงต้องเลี่ยงไปก่อนนะครับแต่ไงแล้วเพื่อนๆยังมีเวลาในการติดตามข่าวสารให้ดีนะครับนะก็ตามให้ดีแต่ถ้าเอาสบายใจก็จัดไปนี่ครับนะแก๊งนะครับนะวานบิซาก้า แล้วก็ แม็กควายนะครับกัปตันทีมแล้วก็ลินดาเลิฟครับน่าจะ safe สุดนะครับเริ่มกันที่นักเตะตำแหน่งแบ็คขวาวิงแบ็คขวาเผื่อนะครับนะ โซชาจะกลับมาใช้ สามห้าสอง นะครับวานบิซาก้าก็เลยน่าสนใจเพราะว่าได้เล่นเป็นตำแหน่งวิงแบ็คนะครับนะราคาอยู่ที่ ห้าจุดสอง ผลงานฤดูกาลนี้ก็ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมนะครับนะแต่ยังไม่มีประตูยังไม่มีแอสซิสต์เก็บไปได้สอง clean sheet เท่านั้นครับกับวานบิซาก้านักเตะตำแหน่งแบ็คขวาวิงแบ็คขวาครับตัวต่อไปกัปตันทีม แม็กไวครับราคา ห้าจุดสี่ ก็อย่างที่ทราบครับกัปตันทีมไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับถึงเจ็บถึงป่วยบางครั้งโซชาก็ต้อง เข็นลงแล้วครับนะลูกรักหรืออย่างไรก็ต้องติดตามกันดูครับผลงานส่วนตัวก็ยังไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์เก็บไปสาม clean sheet กับแมนยูนะครับในฤดูกาลนี้ครับกับทันทีมแม็กไวครับราคาที่ ห้าจุดสี่ ตัวต่อไปครับนะลินดาเลิฟช่วงนี้ก็คงได้รับโอกาสลงสนามครับกับการขาดหายไปของ วารานนะครับนะลินดาเลิฟก็เลยสดใสยิ้มแฉ่งเลยครับนะราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดแปด ครับนะก็ผลงานส่วนตัวก็ทำไปแล้วสองแอสซิสต์เก็บไปหนึ่ง clean sheet ครับกับลินดาเลิฟครับส่วนตำแหน่งตัวรุกแน่นอนครับนะช่วงนี้นี่ฮะเจ็บไปครับป๊อปบาร์หายไป นะครับเพื่อนๆอย่าหลงเลือกเข้าสู่ทีมนะครับดังนั้นแล้วก็ ต้องติดตามข่าวกันให้ดีนะครับคาวานี่จะพร้อมไหมแต่ว่าเราก็คงไม่เลือกอยู่แล้วนะครับหลักๆตัวที่เราเลือกเข้าสู่ทีมแน่นอนครับยืนหนึ่ง นะครับยืนหนึ่งทั้งคู่เลยยกให้กับแก๊งนี้ครับนะแล้วก็อีกหนึ่งตัว อ่ะยืนหนึ่งก่อนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนะกองหน้าตอนนี้กลายเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมนะครับตัวความหวังนะครับ ราคา สิบสองจุดสี่ ฤดูกาลนี้ก็ตั้งแต่ย้ายมาก็ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับนะเกือบทุกเกมยกเว้นเกมวีที่เจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดลงเป็นตัวสำรอง สามสิบสาม นาทีทำผลงานยิงไปแล้วสี่ประตูหนึ่งแอสซิสต์กับคริสเตียโนโรนัลโดครับตัวต่อไปครับในตำแหน่งกองกลางตัวรุกกับบรูโน่ ราคา สิบเจ็ด โรตีครับราคา สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับก็ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมฮะไม่เจ็บไม่ป่วยก็บรูโน่ครับต้องลงมาบัญชาการในเกมกองกลางนะครับแล้วก็เป็นตัวรุกอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมครับผลงานในฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสี่ประตูสามแอสซิสต์ครับกับบรูโน่และอีกหนึ่งตัวนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคาดการณ์ว่าเป็นมาคัสแรชฟอร์ดผมว่า มาคัสแรชฟอร์ดก็ได้หรือกรีนวูดก็ได้นะครับนะแต่ว่าตามที่เพื่อนๆมีงบประมาณเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรีนวูดก็ถือว่ากรีนวูดเนี่ยผมก็แอบชอบนะครับนะแอบชอบเพราะว่าเหมือนว่าโซชาจะชอบเป็นการพิเศษนะครับให้โอกาสลงสนามได้รับการไว้วางใจอย่างต่อเนื่องนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยก็ไม่ค่อยยิงเท่าไหร่เลยนะครับนะดังนั้นก็เลยแอบเอ็นเอียงถ้าเพื่อนๆเงินเหลือก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่มาคัสแรชฟอร์ดครับด็อกเตอร์ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าจุดสี่ นะครับนะ เก้าจุดสี่ ฤดูกาลนี้ก็หลังจากที่หายจากการบาดเจ็บกลับมาเนี่ย นะก็ ยิงไปแล้วครับสองประตูนะครับนะสองประตูกับมาคัสแรชฟอร์ดครับแต่ว่า ถามใจผมนะผมว่า แอบเอ็นเอียงไปทางนะครับนะกรีนวูดมากกว่านะครับนะราคา เจ็ดจุดสี่ ครับนะฤดูกาลนี้ก็ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับนะได้รับโอกาสความไว้วางใจเนี่ยอย่างเป็นเนืองนิดนะครับนะมาเรื่อยๆนะครับหรือบางครั้งลงเป็นตัวสำรองก็มีโอกาสทำประตูได้ครับผลงานของกรีนวูดฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสี่ประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับดังนั้นยืนหนึ่งยืนสองก็ต้องยกให้กับโรนัลโดกับ บูโน่ครับแต่ถ้าถามผมในตำแหน่งเบอร์สามเนี่ยผมอาจเอ็นเอียงไปทางนะครับนะกรีนวูดมากกว่ามาคัสแรชฟอร์ดนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนรักคนไหนชอบคนไหนเงินถึงก็จัดไปครับผมและนี่คือนักเตะในตำแหน่งตัวรุกและตัวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจแล้วก็น่าพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีมแฟนตาซี พรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ